ป่าร้องได้ไหมคะเพลงนี้ ร้องได้ไหม
กำลังใจจากลูกสาวที่มาเยี่ยมแทบทุกวันพร้อมกับเปิดเพลงที่รักและก็เพลงแสนแสบของนักร้องคนโปรดครับชรินทร์นันทนาครครับก็ทำให้อดีตพระเอกดังวัย 62 ปียมนาชาตรีดูสดชื่นกว่าทุกวันครับแล้วก็มีร้องคลออย่างอารมณ์ดีด้วยครับ แม้ช่วงหลังมีปัญหาเรื่องความจำแล้วก็รวมถึงการกลืนอาหารจากอาการเส้นเลือดในสมองตีบที่รักษาตัวมาเกือบ 1 ปีครับแต่ครอบครัวยังมีกำลังใจโดยลูกสาวสุวิดาเพชรยาหนจะพยายามเล่าเรื่องราวสนุกๆทบทวนความจำของคุณพ่อครับด้วยเรื่องในการทำงานในวงการบันเทิงเมื่อครั้งอดีตครับ
ถามว่าโอกาสจะไปวิ่งไปเดินอะไรได้ 100% น่ะมันก็ยากค่ะก็คืออาการอาจจะอยู่ที่ประมาณเนี้ยถือว่าคุณหมอพอใจสมัยนี้ การโฆษณาการอะไรอะมันทำให้อาชีพนักแสดงเงินค่อนข้างได้เยอะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนป๋าต้องยอมรับว่าเงินมันไม่ได้มากมายซึ่ง ป๋าก็ต้องยอมเลือกในการทำงานประจำ เพื่อจะมาดูแลลูกเพราะป๋ากลัวอย่างเดียวเลยป๋ากลัวเลี้ยงลูกไม่ได้ป๋ากลัวส่งลูกเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคือป๋าเป็นผู้ให้คือให้ที่สุดแล้วให้ทุกอย่างให้อนาคต แม้กระทั่งทุกวันเนี้ยหนูก็สัมผัสได้นะว่า เฮ้ยเขาเป็นห่วงหนูนะคือถ้าถามว่าทุกวันเนี้ย หนูมีแรงทำทุกวันเนี้ยเพราะใครเพราะเขาเลย
ฝากผลงานการแสดงไว้ทั้งภาพยนตร์และก็ละครเกือบ 30 เรื่องครับ เช่นอุกาฟ้าเหลืองภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคนและเจ้าหญิงอัศวินครับที่ทำให้ได้รับรางวัลเมขลาปี 2534 ครับจึงทำให้ยังเป็นที่จดจำของแฟนๆ ยังมีหลายคนครับคุณกันดาแวะเวียนมาเยี่ยมขณะที่สมาคมนักแสดงอาวุโสที่มามอบเงินช่วยเหลือด้วยครับ รวมถึงยังมีนางเอกคู่ขวัญครับคุณรุจิเรขภักตราเกษตรินครับแล้วก็ณัฐนีสิทธิสมานหรือที่เรารู้จักกันคือป้าหน่อยปอบหยิบนั่นเองนะครับนี่ที่คอยถามไถ่อาการแล้วก็เข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอครับ
แม้กระทั่ง Facebook เองแฟนละครป๋าจะมาให้ inbox ให้กำลังใจหนูตลอดเวลาตอนเด็กๆป๋าพยายามจะพาไปกองถ่ายหรือพาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ตัวหนูอาจจะเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้สนใจคือก็จะเรียนก็อะไรก็จะเล่าตลอดว่าเมื่อก่อนป๋าเล่นอันนี้นะ ป๋าเคยเล่นเป็นพระเอกโหป๋าเคยไปใต้นะคนให้ความต้อนรับป๋าเยอะมาก
ก่อนหน้านี้ครับคุณยมนาไม่มีวี่แววเรื่องปัญหาสุขภาพมาก่อนครับทั้งยังไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่สาเหตุที่ทำให้ล้มป่วยแพทย์วินิจฉัยว่ามาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอครับมีความเครียดชอบรับประทานอาหารมันรวมทั้งไม่ค่อยได้ออกกำลังกายครับ ทุกเดือนคุณยมนาจะมีนัดพบแพทย์เฉพาะทางถึง 3 คนครับคืออายุรกรรมประสาทเวชศาสตร์ฟื้นฟูและจิตแพทย์ครับทำให้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่ลูกสาวบอกว่าไม่ขอรับบริจาคครับจะคอยดูแลคุณพ่อให้ดีที่สุดครับ